สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วง สายๆอยู่โดมครับเงียบสนิทครับ นี่พี่น้องครับ โอ้ เงียบสนิทเลยนะครับ มีใครอยู่ไหมเนี่ย โอ้ ร่มเย็นดีครับพี่น้อง โอ้บอสก็อยู่นะครับวันนี้ ครับบอสก็อยู่นะครับ โอ้ซอก็อยู่ เพิ่นมาหยัง
นั่งข้างในก็ได้ค่ะมันแมงวันหลายก่อนเราค่อยออกมา เปิดแอร์ได้แล้ว เอามันมีปุ่มอยู่โคโล แอร์มันเป็นไง
เอา เพิ่นมาหยัง
ไม่จังบ่
สิไปไสเดี๋ยวนี้มาบ่ออกกล้องก่อน
ว้าย
มาออกกล้องก่อน
ว่าออก
อันนี้คือ
อันนี้คือใครไม่รู้
เดี๋ยว อันนี้คือเจ๊ก้อยนะครับเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตนะครับไปไสก้อย
ไปขอนแก่นจ้ะ
ไปหยัง
ไปซื้อผัก
โอ้
จ้ะ
นี่ก็สิไปธุระคือกัน เพิ่นมาหยังคะ
ใช่ เฮาก็บ่รู้
อือ
ก็มาถามเฮาเนาะ
เอาคือจั่งเพิ่นนอนหมดแล้ว
บ่รู้ไผบ่รู้
วันนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับอีกสักครู่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ กิน เอาเพิ่นคือจั่งนอนหมดละ คือเพิ่นนัดไว้บ่ อ๋อ ฮะ
วางโทรศัพท์จากกัน
<coughs> เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี้เครื่องเสียงดังดีบ่ คักแล้ว ม่วน ดังม่วนกว่าอั่นไปบ้านข้อยอีกมันเป็นนำคนเอ็มมี อาร์ตแอดมินวงสองหรือเปล่าครับนี่ใช่ไหม ได้ไหม
สวัสดีครับป๊าป๊า
ไม่มาคุยกันก่อนนี่เป็นยังไง
มามาเข้าเจอไทยประกัน สวัสดีครับสวัสดีว่าไที่
พี่น้อง
สวัสดีแฟนและเอาละคนโชว์นะครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องเข้ามาหาอีปอ คิดหาอะไรกันเลยกลับมาหา
ตอแหลน้องเนาะ เป็นยังไงมายังไงถึงได้มา
พ่อจูนเราสั่งด่วนแล้ว
สั่งด่วนว่า
โทรไปเมื่อคืน
อืม
ฮัลโหลอยู่ไหน มาบ้านแพงมาวงสองหาพอมากับพ่อการ บาดตายบัดนี้พ่อการกลับแล้ว
ว่าเคยถอดอันบัตรเคลื่อนแล้วแล้วโทรมา
ก็จังว่า บัดนี้หารถให้พี่สอนเลยมาส่งนะครับพี่น้องครับ
เอาสรุปแล้วได้ไปวงสองใช่ไหมเนี่ยนี่
ใช่ได้ไปวงสอง
แอดมินวงสองอ่ะเงยหนา ได้แล้วนะครับแอดมินวงสอง
แม่นครับพี่น้องครับเป็นวงสองประจำอยู่วงสองนะครับมือใดมีงานเนาะกลับไปน้ำวงสอง
อืม เหมือนได้วิ่งงานไปวงหนึ่ง
แม่นครับเรียนสองวงบัดนี้
อืม สุดยอดเลย
ตายครับ
โอ้สวัสดีครับผม นอนในเด้อ
คนให้นอนเขาเองก็ได้
<laughs> นี่ล่ะนะ
แล้ว
<coughs>
<coughs> มาหอดวังตีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ มาหอดวังตีหนึ่ง
อืม
กับทายงานกับอีพอต่อ
อืม
กับพ่อโจต่อ กับเบื้องงานนำเราหอดสอดแจงพี่น้อง ปุ๊บประมาณ6 โมงกลับมาบ้าน
อืม
ไง ประชุมงานต่อคุยงานกันต่อหอด 9 โมงพอจะได้นอนอยู่
อื ม ไปบัดนี้ไปรถหยังไปกับ
ไปกับวง
อ่ะ ไม่ไปรถกับ อ่า
รถบัส
รถบัสเหรอ
ใช่ครับไปรถบัส
เอารถพระใครขับ
อุ้ยหรืออาจจะไปรถพักกับนาโน
อุ้ย มาแล้ว
เอ้
ยิ้มแล้ว
ย
<coughs>
อาจจะไปรถพักกับพี่นาโนอาจจะใช่เออใช่ใช่อาจจะไปรถพัก
เออใช่มันจะไปไง
เพราะว่านาโนไปคนเดียว
ยายนางยิ้มเลย
เอ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ยเอออารมณ์ดีแต่ว่า อารมณ์ดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สวัสดีครับก่อน
ยิ้มหน่อย
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
ยิ้มหน่อย
ครั
เฮ้ยป้าเห็ดสวัสดีครับ
บ
นี่เก่งเถอะวะสวัสดีครับ
เอ้ ยครั บ
อารมณ์ดีเถอะเว้ยนะ
อืม
สวัสดีก็เป็นบูดเอ้ยพุ่นน่ะ
อายุตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะครับใช่
เฮ็ดเป็นเบิดน่ะ
เอ้าอันย่ายย่ามไปงานกบไปรถหยัง
รถว่าจะให้ขับรถตู้
รถพระบ่
เออรถพระ
อ๋อ
ใครคือกบ
อืมไปกับไผบัดนี้
กับหน้าน้องบอก
อ๋อ
กสีกับตรงแล้วผู้หนึ่ง
<coughs> สินั่งได้ติมีแต่บักใหญ่ๆ
เอาน้ำ
เอาน้ำให้แขกแล้วบ่
เอาน้ำให้แขกแม่ไป
บอแม็ก
เย้
ไปแม่
ขยะอยู่ ถ้ามาแม่
โอเคครับ
อุ้ย
ไปพี่น้อง
อุ้ย
แต่สิ่งต่อไปก่อนนะสิไปเอาดามไปแจกแม่ไปแจกมาแล้วก็
อุ๊ย กินข้าวยัง กินข้าวยังกินข้าวยัง กินข้าวยัง สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับ
มันคือเป็นลมๆล่ม
สวัสดีครับมันสิหนาวหรือยัง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนยิ้มยิ้ม สวัสดีครับเหมือนอารมณ์ดีเนาะ
ไม่ทำบ่ได้อาบน้ำก็อาบน้ำ
เพิ่งตื่นมานี่เฮ้ยยายเรียกยายยายหวานเรียกยายหวานก่อน เฮ้ย
เอ้า
อุ้ย
สอบส่งมาลง
เอา
ฉันบ่ได้
ละแพน
ลงมาเลย
ละแพน
ใครอยู่หนูจะมึงว่าอยู่ ไปอาบน้ำสด ใครอยู่
จุ๊บโอ้ยอุ้ยอุ้ย
ใส่แต่แพมเพิร์สให้
ไป ผมยาวอะยาย
เอ้าก็ว่าหั้นไปหั่นหั่นเอาทรงเนาะ
เออหั่นออกนี่ เออหั่นเป็นทรงยาวนี่
เพิ่นยังว่าบ่อยาก
ยาวเร็วๆ
แก้ม สวัสดีค่ะ
อาบน้ำเลย
เอ้า นอนจักโมงคือได้ตื่น
นอน
ฮะ
4 ทุ่ม
อู้ยเดี๋ยวโนโนโน
ถอดไปโอ้ถอดแล้ว
ต้าวอยู่ อาเจ้าอยู่อ่ะ
น้ำอันหนึ่ง
อาเจ้าอยู่ ยิ้ม ยิ้ม พุ่นน่ะ
จิ้มมันปาก
อายิ้มเหรออายิ้มเหรอ
ยิ้ม ยิ้ม โอ้ยมีไอ้แพทย์หาว <laughs> อย่าเพิ่นนี่คือสิบ่ทันตื่นหรอกเนาะ
ว้ายผมฉันก็บายบ่ตื่นหมด
สวัสดีครับพุ่นน่ะอู้ยิ้มเว้ย
สวัสดีครับผม
ยิ้มทำไมอ่ะเหรอ เอายิ้มทำไมอ่ะเบอร์บึม ไหน
สวัสดีครับ
ไปขึ้นรถยายไรอีกไหมวันนี้ขึ้นไหม
อ่า
ขึ้นไหม ขึ้นรถยายไรอีกไหมวันนี้
อะคนหยอก้
โอ TikTok เขาเรียกว่า TikTok
อะคนหยอกคนหยอก
เขาเรียกว่าอะ TikTok
กลับมาหอดแล้วนะพี่น้อง
อะ TikTok TikTok อาบน้ำไปเซเว่นนะวันนี้เนาะ
มาเลยงานวงสอง
เนี่ย
ไปเอาเอาละ เอาเอายูทูบอ่ะ
สวัสดีครับ อายิ้มหลอกกันอายิ้มหลอกเอ้ย
ยิ้มอย่างเดียว สองมือก่อนเพิ่นไข่แล้วเพิ่นเฮ็ดอึ้งตึงบ่ปากบ่เว้า
อารมณ์ดี บอก
บ่หนอ
หน้าบูดดี
เบิ่งลง
เบื้องลม แล้วแพนอนแต่จักทุ่มใหญ่ 3-4 ทุ่มนี่บ่
4 ทุ่ม
มาก มากก็นอนเลยแม่นบ่
บ่
เออ
เป็นสองครับ บรรยากาศ
4 ทุ่มแปะ5 ทุ่ม
โอ้ โอ้ โอ้
ลงเพราะว่าเพิ่นอากาศดี
อากาศดีมาก สิไปทำบุญบ้านหมอหนุ่ยอยู่นี่ เขาอาจเฮ็ดบุญนำยายมื้อนี้
อ๋อ แล้วก็อยู่สอบมาขึ้นมองเลยไปได้มาเป็นเกียรติบุญ
อืม มื้ออื่นเขาบุญเขามื้ออื่น
อืม
นะ
ตา
วันนี้วงหนึ่งมีงานบ่
มีอยู่
นี่แม่ อยู่
ยโส
ยโสธรเรื่องนกทา
อืมมาเปียก
มืออื่นก็อยู่ร้อยเอ็ดแม่น
มื้ออื่นอยู่ร้อยเอ็ด แล้วก็พักสองมื้อ
แม่นก็สิเข้ามา บ้านซ้อมต่อ
บ๊ายบายแล้วเออเอาพ้อกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายใครครับ